สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการทำกล่องนะคะ เป็นกล่องเหลี่ยมเล็กนะคะ จากเส้นพลาสติกแบบนี้ นี่เป็นสีทอง เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การทำกันนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง การทำตัวกล่องเหลี่ยมก็จะมีอันนี้เลย เส้นพลาสติกนะคะ ตัดเป็นชุดไว้แล้ว กรรไกร คีม สายวัด ลวด นี้ใช้ลวดเล็กได้นะคะ เพราะว่าขนาดเขาก็ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้ดัดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เทปใสไว้แปะชิ้นงานของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ก็ที่เห็นเป็น3ชุดนี้นะคะ ก็คือปุ๋มจัดชุดไว้แล้ว ก็คือจะให้ง่ายวันนี้ก็เลยเอาเส้นตั้งกับเส้นนอนเนี่ยค่ะ ให้ความยาวเท่ากันเลย 50 เซน แล้วก็มีเส้นสานความยาว 70 เซนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย เส้นตั้งค่ะ ใช้ 9 เส้น ใช้หนังยางมัดตรงปลายไว้นะคะ จะได้จัดง่าย แล้วก็ให้เส้นเนี้ยค่ะ เขาเรียงตัวกันเหมือนพัดเลย ประมาณนี้ แล้วก็อาจจะใช้เทปใส แปะไว้ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นเส้นนอนใช้ 7 เส้นนะคะ โดยเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ วันนี้ปุ๋มเริ่มการขึ้นงานนะคะ โดยการยกหลัก2 จะยกจากฝั่งขวามือหรือซ้ายมือเราก็ได้ 2 4 6 8 นะคะ เลขคู่ขึ้นก่อน แล้วก็เอาเส้นนอนเนี่ยค่ะ มาวางขัดไว้ ต่อไปก็จะเป็นเลขคี่นะคะ ให้มันสลับกัน ก็เป็น 1 3 5 7 9 แล้วก็เส้นนอนวางขัด ทำลักษณะประมาณนี้ค่ะ ไปจนครบทั้ง 7 เส้นเลย ให้เส้นเขาสลับกันนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เราสานเส้นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็คือจะมาถึงการจัดให้ตัวเส้นนอนนะคะ ชิดกัน โดยตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะทำเป็นส่วนของก้นของกล่องอะค่ะ แล้วก็ให้เส้นแนวนอนชิดกันก่อน แล้วก็ให้อยู่ช่วงประมาณกลางๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ดึงเทป แล้วก็หนังยางออกเลย แล้วก็จะจัดให้เส้นตั้งเนี่ยนะคะ เขาตรง ประมาณนี้ โอเค ก็คือไซส์เนี้ยค่ะ มันเป็นไซส์เล็ก ก็จะใช้การแปะเทปไว้นะคะ จะได้ไม่หลุด เพราะที่จริงเนี่ย ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เราใช้การพับเส้นแล้วก็สอดขัดได้ แล้วก็แปะเทปไว้ค่ะ สำคัญนะคะ ถ้าอยากจะให้งานออกมาสวยต้องให้เส้นแนวนอนเนี่ยชิดกันค่ะ แปะประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเราอยากจะพับนะคะ สอดขัดก็คือแค่พับเส้นที่มันอยู่ด้านล่าง แล้วก็สอดขัดไว้ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เส้นที่สอดขัดได้แล้วก็พับได้เลยไม่เป็นไร ประมาณนี้ ทีนี้ค่ะเราจะมาเริ่มสานด้านข้าง ก็จะใช้เส้นสานนะคะ ความยาว 70 เซน ใช้ 5 เส้นนะคะ จะสานไปด้านมือที่เราถนัดอะค่ะ ผมถนัดขวามือก็จะด้านขวามือ ก็คือสานประมาณช่วงกึ่งกลางนะคะ อย่างอันนี้เส้นตั้งมี 9 เส้น สานประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ด้านขวามือเราก็คือ ประมาณนี้ก็คือไม่ต้องนับแล้วนะคะ สานได้เลย แต่ให้เส้นเขาสลับกันนะคะ ให้มันสับหว่างกัน ปลายก็ไม่ต้องเหลือไว้ยาวมากค่ะ ไว้แค่แบบว่าพอสอดขัดได้ก็พอ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จัดชิ้นงานนะคะ ให้แนวนอนชิดกันเหมือนเดิม แล้วก็พับ สอดขัดไว้ จะได้ไม่หลุด ด้านข้างก็เหมือนกันค่ะ ปลายที่มันเหลือตรงนี้สอดขัดได้เลย เราพับเส้นได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเส้นจะหักหรือแตก โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มสานกันเลย เราก็จะจับชิ้นงานนะคะ ยกขึ้นมา เส้นสานตรงนี้ ใช้ 5 เส้น แล้วก็จะบวก 1 นะคะ ก็คือนับจากข้างบนลงมา ก็คือจะเป็นเส้นนี้เส้นที่ 6 นะคะ ใช้เส้นที่ 6 เนี่ยค่ะ สานกัน แล้วก็ดูลายค่ะ ให้มันขัดกัน สับหว่างกันไปเรื่อยๆ อันนี้อยู่ล่างก้าวขึ้นบนอยู่บนก้าวลงล่างอย่างเงี้ยค่ะ สลับกัน อย่างนี้นะคะ ไปทางด้านขวามือเราเรื่อยๆเลยค่ะ พอมาถึงช่วงที่ว่าเราพับเส้นสอดขัดไว้นะคะ เราก็ดึงออกมา แล้วก็สานขึ้นไป พอมันสมมติว่าอาจจะเริ่มเยอะละ แล้วก็พับ แล้วก็ขัดไว้ อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเลย จนหมดด้านนี้นะคะ แล้วก็อาจจะดึงตัวชิ้นงานให้เขากระชับนะคะ เวลาที่มาจัดแต่งอีกทีนึงเนี่ยมันจะได้ง่าย ด้านข้างก็เหมือนกันค่ะ ถ้ามันแบบ ยังโปร่งๆอยู่ก็ดึง เหมือนเดิมค่ะ นับจากข้างบน ลงข้างล่าง เส้นที่ 6 ตอนนี้มุมอาจจะยังดูไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดึงทีหลังได้ค่ะ บางทีเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเส้นมันเหลือยาว ก็สำหรับมือใหม่ก็อาจจะต้องเผื่อไว้ให้ยาวหน่อยนะคะ ถ้าเราชินแล้วสั้นได้ค่ะ ไม่มีปัญหา อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ ครบแล้วก็มาเริ่มอีก มุมหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเส้นที่ 6 แล้วก็สานขึ้นไป ก็แกะเส้นออกมา ไซส์เล็กก็จะค่อนข้างที่จะดึงง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็เราเวลาที่ต้องการให้มันได้ขนาด ก็ต้องใช้การวัดนะคะ ว่าความต้องการเราต้องการไซส์ประมาณไหนกี่เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็สานไปได้แล้ว 3 มุม จะมามุมที่4แล้วค่ะ เดี๋ยวเราดึงจับนิดนึง มุมที่4นะคะ ก็คือ3เส้นที่เราเว้นไว้ตอนแรก นี่แหละ ก็จะครบแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาผสานนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเชื่อมกัน เราก็จะสอดนะคะ เส้นที่มันอยู่ด้านนอกนี่แหละ 5 เส้นด้านนอกนะคะ สอดไปอีกฝั่งหนึ่ง เส้นแตก การตัดปลายให้เขาเฉียงๆไว้เนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยในการสอดนะคะ ไม่ให้ตัวเส้นเนี่ยแตกได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้กล่องแล้วแต่ยังไม่สวย ดึงเทปออกนะคะ แล้วก็จะมาดึงชิ้นงานค่ะ เดี๋ยวอันนี้พับไว้ก่อน จะได้ไม่หลุดออกมาค่ะ เดี๋ยวดึงฝั่งนี้กันก็คือเราจะดึงให้เส้นแนวนอนนะคะ ชิดกัน อาจจะใช้การดึงทีละ2เส้นนะคะ ดึงคู่ พอชิดแล้วเราก็พับ แล้วก็สอดขัดไว้ แล้วก็ดึง2เส้นนี้เหมือนเดิม ชิดแล้วก็พับ สอดขัด นี้ปุ่มไม่ได้ดึงออกมาหมดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแน่นอยู่แล้ว เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งชิดหรือยัง ถ้ายังไม่ชิดเราก็ดึงนะคะ แล้วก็ด้านข้าง ดึงเหมือนกันค่ะ ดึงทีละ2เส้น พอแนวนอนชิดแล้วเราก็พับ ก็คือต่อไปเนี่ยเป็นการดึงแค่นั้นเองค่ะ ดึงให้แนวนอนนะคะ เนี่ยเส้นที่เป็นแนวนอนทั้ง5เส้นเนี่ยค่ะ ชิดกัน ทีนี้นะคะ พอเราดึงเสร็จแล้ว เราก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็คือแน่นละ โอเคแล้วประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนของการใส่ลวดกันค่ะ ค่ะนี่ก็ เป็นลวดที่ดัดไว้แล้วนะคะ ความยาว 13 เซนแล้วก็ความกว้างนะคะ 10 เซน ชิ้นงานของเราเราก็ใช้ สายวัดนะคะ วัดขนาดว่าได้ขนาดตามที่เราดัดหรือยัง โอเคค่ะ ความ ยาว 13แล้วก็กว้างเนี่ยประมาณอยู่ที่ 10 เซน เมื่อเราวัดขนาดเรียบร้อยนะคะ เส้นที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ เราก็สอดสอดสอดไปเรื่อยๆ จนมันหมดก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่หมดก็ตัดออกเลย ทีนี้ เราก็ใช้ลวดที่เราดัดแล้วเนี่ยค่ะ วางครอบลงไป เอาด้านนี้ก่อนละกัน ครอบชิ้นงานนะคะ แล้วก็ ดึงเส้นที่เราพับไว้แล้วค่ะ ออกมา ก็สอดทับลวดไปนะคะ เส้นเว้นเส้นแบบนี้ค่ะ จนมันรอบเลยทั้ง4ด้านนะคะ ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวผมจะ ตัดวิดีโอนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ ใช้เส้นนะคะ ทับลวดทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเส้นนะคะ เป็นเส้นเก็บขอบปาก เราก็แค่วางเส้นนี้ค่ะ ตรงขอบปากแล้วก็พับ เส้นที่เหลือลงไป ดึงด้วยนะคะ ชิ้นงานจะได้เรียบ ขอบปากจะได้เรียบนะคะ สวย แล้วก็ ทับแล้วก็พับไปเรื่อยๆเลยค่ะ จน รอบขอบปากนะคะ บางทีมันค่อนข้างที่จะแน่นก็ต้องตัดปลายนะคะ ให้ตัวเส้นมันสอดได้ง่ายขึ้นค่ะ ประมาณนี้นะคะ จนรอบเลยนะคะ แบบนี้ ทั้ง4ด้านเลย ยิ่งเราดึงให้เรียบเท่าไหร่นะคะ ชิ้นงานของเราที่ออกมาก็จะสวยนะคะ เป็นมุมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอนะคะ แล้วก็แค่แบบ ทับแล้วก็สอดเก็บให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราเก็บครบแล้วทีนี้ก็เหลือแค่การตัดนะคะ แล้วก็สอดเส้นเนี่ยค่ะ ไปตามลายของเขา เพื่อจะเก็บงานนะคะ สอดไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือทุกเส้น ก็จะตัดออก ถ้ามันสอดยากนะคะ ใช้ครีมเป็นตัวช่วยได้ค่ะ ครีมจะช่วยสอดง่ายขึ้น อย่างเส้นพวกนี้เหมือนกันนะคะ เราก็สอดลงไป ไม่ต้องถึงก้นของตัวกล่องก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณแค่ช่วงก้นนะคะ ไม่ต้องลึกลงไป สอดแล้วก็ตัด แล้วก็ดึงเส้นนี้นะคะ ล้างเส้นแล้วก็ตัดเลย ตัดไม่ให้ปลายของเส้นเนี่ยค่ะ โผล่ออกมา ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าบางทีเราแบบดึงไม่ได้อะไรเงี้ย เจ็บมือก็ใช้การ ตัด แล้วก็สอด อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างก็สอดมาถึงนี้ค่ะ ด้านข้างเหมือนกัน แล้วก็ตัด ด้านในก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ ชิ้นงานในลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นกล่องเหลี่ยมนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ชม วิธีการสอนนะคะ ตัวกล่องเหลี่ยมนะคะ ไว้โอกาสหน้าจะมาสอน เป็นงานในลักษณะอื่นๆต่อไป ขอบคุณค่ะ